3 มีนาช่อง ป.ปลา มาขายเหรียญ EP ที่ 369 สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผม ป.ปลา ศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ FC 5ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือรายการเหรียญที่ช่องของ ป.ปลา นั้นนำมาแบ่งปันกันใน EP นี้เนาะก็ขอบคุณทุกๆ EP ที่ผ่านมาฮะไม่ว่าจะเป็น EP ตั้งแต่เริ่มแรก แล้วก็มาถึง EP เมื่อวาน ล่าสุด EP นี้อ่ะ ป.ปลา ก็กลับมาเจอกับ FC ทุกคนทุกท่านฮะมาแบ่งปันเหรียญกระสาบไทยเราเนาะนำไปเก็บสะสมกัน ก็ช่องของ ป.ปลา รับซื้อเหรียญหลากหลายฮะนะไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่ผลิตมากหาง่ายนะแล้วก็เหรียญที่ผลิตน้อยหายากเหรียญที่ผลิตมากได้รับความนิยมมีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญแล้ว ป.ปลา ก็ยังดัดแปลงนำเหรียญที่ผลิตออกมามาก เอามาลองจำหน่ายขายแบ่งปันดูโอเคเนาะราคาซื้อเข้าก็จะไม่สูงใน FC ฮะนะสำหรับเหรียญที่ผลิตออกมามากนะก็ถือว่าได้ขายเหรียญกันบ้างก็ดีแล้วโอเคนะฮะนะช่วยเหลือกันไปนะก็ ป.ปลา ย้ำไว้ก่อนเลยนะฮะเหรียญที่ผลิตมากหาง่ายอย่างเงี้ย อ่ะโทษทีนะฮะอย่างเงี้ยอย่าไปรับมาดองไว้นะฮะอย่าไปรับมาดองไว้นี่ ป.ปลา ขอแจ้งนักสะสมก่อนน้องที่แอดมินเขาไม่ได้ละเอียดนะฮะแบบนี้อย่าไปรับเหรียญมาดองนะฮะเพราะว่า ป.ปลา อาจจะตัดราคาลงที่ต่ำสุดเลยเพราะว่าเป็นเหรียญที่ ป.ปลา นำมาเสี่ยงส่งให้นักสะสมที่อยู่ทางต่างจังหวัดทางอะไรนั้นอย่าไปรับมาสะสมดองไว้นะดีไม่ดีเดี๋ยวเนี่ยหลังจากจบคลิปนี้ ป.ปลา อาจจะตัดราคาเหรียญลงนะเพราะว่านักสะสมในช่องของ ป.ปลา นั้นเขาอาจจะได้กันหลายท่าน เนาะประมาณนั้นนะได้กันไปแล้วเนี่ยพอเขาไม่ได้รับซื้อเดี๋ยวท่านไปรับซื้อมาราคาแพงบางทีแอดมินอาจจะตีราคาให้ค่อนข้างจะสูงใช่ไหมฮะเดี๋ยวท่านก็จะไปรับมาจากนี้ไป ยังไงก็คอยติดตามราคาเหรียญด้วยอย่าเพิ่งไปดองนะฮะเหรียญที่มันติดมากนะเหมือน ป.ปลา ก็ไม่ดองเหรียญไว้นึกออกไหมฮะอย่าไปรับเหรียญมาดองว่าขายช่องของ ป.ปลา ได้ราคาสูงแล้วจะไปดองเหรียญไว้เดี๋ยวแอดมินเดี๋ยว ป.ปลา จะตัดราคาลงเลยแบบนี้จะยากท่านจะขาดทุนเอานะโอเคเนาะอ่ะ ป.ปลา ก็พยายามจะนำสิ่งความเป็นจริงมาบอกสำหรับเหรียญที่ผลิตมากหาง่าย FC ฮะ ผลิตมากหาง่ายซื้อขายกันได้บ้างแต่ต้องเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเท่านั้นเนาะ ป.ปลา ก็จะพยายามต่อไปโอเคฮะอย่างวันนี้เหรียญ2บาทกาญจนาภิเษกครับ ป.ปลา ขายออกเหรียญละ20 บาทไม่ผ่านการใช้งานนะผ่านการใช้งานแล้วแทบจะไม่มีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญ ฉะนั้นใครอย่าไปหาจับเหรียญแบบนี้มาไว้ขายต่อนะฮะนะถ้าผ่านการใช้งานแล้วโอเคเนาะ ป.ปลา แจ้งเตือนละเอาใครอยากได้ฮะ2บาทกาญจนาภิเษกเหรียญละ20 บาทเท่านั้นเองน่าเก็บสะสม FC ฮะเหรียญใหม่ หลังจากนั้นเราก็ยังอยู่ที่กาญจนาฮะแต่ว่าเป็นชนิดราคา5บาท5บาทกาญจนาภิเษก FC ฮะเหรียญละ15 บาท เนาะใครอยากได้ฮะเหรียญละ15 บาททำไมหน้าเหรียญ5บาทแล้วจึงต้องขายออกแค่15 บาทเพราะว่า1เลย เอาบอกตรงนะจำนวนการผลิตก็ใช่แล้วแล้วก็เหรียญ2บาทกาญจนาเนี่ยเขาจะนิยมกว่าเหรียญ5บาทแต่สำหรับใครที่ต้องการเก็บสะสมขึ้นอยู่กับจิตใจของเรา FC ฮะก็เลือกจะสะสมได้หมดนั่นแหละนะทุกเหรียญมี <laughs> พระมหากษัตริย์ไทยอยู่บนหน้าเหรียญปาแนะนำถึงนั้นแหละ FC ฮะโอเคเนาะหลังจากนั้นมาดูเหรียญ2บาท งานปีต้นไม้แห่งชาติ2บาทงานปีต้นไม้แห่งชาติ FC ฮะสภาพไม่ผ่านการใช้งานบวกเก่าเก็บอะไรประมาณนี้แหละเอาใครอยากได้ฮะเหรียญละ35บาทนะเขาไม่ผ่านการใช้งานแต่เป็นเก่าเก็บปารับมาหลังๆนี่แทบจะไม่มีเหรียญผ่านการใช้งานเลยนะโอเคเนาะใครอยากได้เหรียญละ35บาทเท่านั้นเองหรือใครที่อยากได้เหรียญละ40บาท FC ฮะสวยงามสวยงามเลยตรงนี้อยู่ในตลับพลาสติกอย่างดีใครอยากได้ฮะเหรียญละ40บาทเท่านั้นเอง โอเคเนาะก็ขายตามสภาพบางครั้งสภาพไกลกันนะโอเคเนาะอ่ะจบที่40บาทฮะ3เหรียญในตลับพลาสติกหลังจากนั้นเรามาดูเหรียญละ100บาทกันบ้าง FC ฮะนานเหลือเกินกว่าจะได้พบได้เจอกันนะแต่ปาปาก็ไม่ค่อยได้ทำรายการถือว่า ไปทางรายการอื่นด้วยแล้วไงอ่ะดูสภาพนะปาปาสโลภาพให้ดูนี่เป็นเหรียญ2บาทที่ลึกบ้านเล็กและบ้านหลังใหญ่ FC ฮะ เป็นเหรียญรุ่นใช้ได้เลยสวยงามปาปาบอกแค่นี้ใช้สายตาดูได้ FC ฮะนะอ่ะ เหรียญละ100บาทสภาพก็สวยงามจริงๆ FC นะโอเคไหมบ้านเล็กบ้านใหญ่เนี่ยหายากกว่าปีต้นไม้อยู่แล้วเพราะจำนวนการผลิตอยู่แต่ที่หลักล้านแต่สำหรับกาญจนาภิเษกนั้นเขาขึ้นสูง3ล้านเหรียญ นะตรงนี้เพียงอย่างละ1ล้านบ้านเล็กบ้านใหญ่มีเศษนิดนึงอ่ะปาปาจะไม่ได้ว่าบ้านเล็กหรือบ้านใหญ่ที่ว่ามีเศษนิดนึงนะโอเคนะฮะบ้านหลังเล็กบ้านหลังใหญ่สภาพผิวติดแชมป์ เหรียญละ100บาทโอเคเนาะอ่ะฝากเตือนนักสะสมนิดนึงปาปาขอคั่นรายการก่อนนะฮะว่าจากนี้ไปการรับซื้อเหรียญสภาพใหม่ปาปาขอแจ้งเตือนนิดนึงว่านิดนึงนะฮะตอนนี้ปาปาสับสนทางรับเหรียญของนักสะสมทางบ้านแล้วเพราะว่าหลายคนหลายท่านก็ยังอาจจะต้องแบบอยากจะได้ราคานะก็จากนี้ไปไปคุยกับแอดมินนะเพราะว่าปารับหลายสภาพไม่แล้วแอดมินเขาสับสนฮะเวลาถ่ายรูปมาเนี่ย ภาพเขาจะคมเขาจะชัดเขาจะมีน้ำลุงจับหมดทุกเหรียญฉะนั้นแอดปาปาบอกแอดมินว่าให้รับสำหรับเหรียญหามากไอผลิตมากเนี่ยให้รับแค่เหรียญ ราคาเบื้องต้นแล้วราคาสูงสุดราคากลางไม่มีนะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ ปาปาบอกเลยนะว่าโอกาสที่จะมีนักสะสมส่งเข้ามาเยอะเนี่ยแอดมินเขาทำงานให้ปาปาได้นิดเดียวนะเพราะว่าเหรียญหนึ่งก็ต้องมาตกลงราคากันอันนี้ก็บอกน้ำทองจับวังอันนี้ก็บอกน้ำลุงจับวิบอะไรประมาณนี้ <laughs> FC ฮะปาปาซื้อเหรียญเหล่านี้มาไม่ใช่ปาปาได้กำไรนะฮะปาปาอยากจะให้มีส่วนร่วมสนุกกันบ้างสำหรับคนที่ถือไว้ที่ถือสะสมไว้หลายปีนะแต่สำหรับใครที่จะไปหาพอรู้ว่าปาปารับซื้อเหรียญราคาแพงจะไปหาเหรียญเนี่ยก็ไม่ผิดนะฮะจะวิ่งไปหาแล้วมาบอกแอดมินว่าผมรับมาแพงเงี้ยปาปาเนี่ยบางครั้งรับเหรียญเนี่ยเหมือนทั่วไปเนี่ยเขาก็หวังว่าเหรียญจะอยู่กับนักสะสมเดิมๆแล้วก็ยังพอที่จะขายให้ราคาที่ปาปาตั้งไปได้โดยมาตรฐานแต่สำหรับใครหลายคนหลายท่านที่ไปล่อนหาเหรียญแล้วมาขายแล้วส่วนใหญ่เขาก็จะมาขอราคาบอกว่าเหรียญนั้นสวยเหรียญนี้สวยจ้ะอะไรประมาณนี้แอดมินก็จะรับแล้วรับเข้ามาการตกลงราคาไปทั่วๆเนี่ย เหรียญมาถึงแล้วปอปาค่อนข้างจะแย่ นะฉะนั้นก็ไปคุยกับแอดมินปอปาเรียกแอดมินมาคุยแล้วแหละนะก็เนาะอ่ะจบตรงนั้นก่อนปอปาขออนุญาตนะฮะนะตัดบทไปพูดเรื่องสภาพเหรียญราคาเหรียญด้วยโอเคนะฮะ อ่ะจบแล้วใช่ไหม จบที่2 บาทบ้านเล็กบ้านใหญ่หลังจากนั้นเราลงมาดูฮะนะไม่ผ่านการใช้งาน FC ฮะนี่คือเหรียญ2 บาทที่ลึกเนาะแถวนี้น่าจะปะปนกันด้วยเหรียญละ12 บาทแล้วก็ อันนี้2 บาทที่ลึกเนาะอันนี้ก็2 บาทที่ลึกเช่นเดียวกันสภาพสวยงาม FC ฮะเหรียญละ12 บาทเช่นเดียวกันนะแล้วเรามาดูเหรียญละ40 บาทฮะเป็นตัวติดอันดับที่ราวๆอันดับที่5ของเหรียญ1 บาทที่ลึกนะสภาพสวยงาม FC ฮะปปาลันหนีแสงไฟก่อนเนาะเนี้ยเหรียญละ40 บาทนะ FC นะถือว่าไม่แพง ถือว่าไม่แพงผ่านการใช้งานเนี่ยแทบจะซื้อขายกันไม่ได้เลยนะฮะบรรดา1 บาทที่ลึกแล้วก็2 บาทที่ลึก5 บาทที่ลึกเนี่ยฉะนั้นนะก็ต้องเป็นเหรียญที่นักสะสมเขาเก็บสะสมเขาไปแลกที่กองกระสาบมาไว้นานแสนนานอะไรประมาณนี้แต่เขายังไม่ได้ขายออกนะตอนนี้ก็ใครมีเหรียญใหม่ก็ส่งขายได้สำหรับนักสะสมที่เก็บสะสมไว้แล้วนะจะได้ยอมรับทางด้านราคาที่ปาตั้งไปด้วยเนาะโอเคนะฮะ ตอนนี้แอดมินแหกกฎทางด้านราคาไปค่อนข้างเยอะกันเลยเพราะเขาเห็นเหรียญที่ถ่ายรูปมาไงดูเหรียญยังไงก็เงาทั้งหมดหลังจากนี้ไปนะเพราะเหรียญเขาเหรียญมาเยอะโอกาสที่จะส่งเกินคนละ10 เหรียญก็มีฉะนั้นเดี๋ยวปาปาจะเป็นผู้ตัดสิน จะต้องใช้เวลาอีกละนะก็เล่นเหรียญหาง่ายเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับปาปา FC ฮะฉะนั้นก็ยอมรับกฎทางด้านเหรียญ ผ่านการใช้งานแล้วกับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานจริงๆให้มันได้เพราะปาใช้แค่2ราคาเท่านั้นเองนะจะบอกเหรียญนี้ดีกว่านั้นเหรียญนั้นดีกว่านี้วันนี้ปาปาขอพูดแล้วนะฮะเพราะว่าปาปาเริ่มที่จะทำงานล่าช้าแล้วปาปาก็เริ่มขาดทุนเอากันตรงๆไหมฮะเพราะแอดมินรับเหรียญมาแอดมินก็ไม่ผิดเราก็เห็นรูปเหรียญไงที่ถ่ายมาใช่ไหมบางทีแสงไฟเขาก็ช่วยให้เหรียญนั้นเงาขึ้นปอปาไม่ได้รับเหรียญเงานะฮะเหรียญผลิตมากหาง่ายเนี่ยเอาตรงๆนะฮะเป็นเหรียญที่เก่าเก็บแล้วผ่านมือเด็กน้อยอย่างเงี้ยนะเพราะเป็นเหรียญที่ระลึกนะฮะ โอเคไหม เนาะแล้วก็เป็นเหรียญที่สภาพสวยสุดก็จบที่2ราคาไปนะถ้าเหรียญไม่ถึงสภาพสวยสุดก็ต้องขายราคาเริ่มต้นนึกออกไหมฮะนะเพราะแอดมินเขาอาจจะยังไม่เข้าใจเพราะเขารับงานหลายที่รับงานหลายที่ราคา นะเขาก็เลยตีเป็นเหรียญนี้สวยงามราคาสูงสุดเอาเหรียญนี้มาตรงนี้อ่ะเดี๋ยวต่ำกว่าสูงสุดน้อยหนึ่งรู้ไหมฮะเวลาปปานำเสนอออกเป็นปัญหาโอเคนะฮะวันนี้รู้สึกว่าจะพูดอาจจะต้องแบบประมาณนี้โอเคงั้นก็ไม่เข้าใจกันนะฮะอ่ะจบเลยเนาะจบตรงนี้เรียบร้อยเลยแล้ว40 บาทหลังจากนั้นมาดูเหรียญละ25 บาทนี่คือ5 บาทนี่คือ5 บาทคุดเฉียงปีพ.ศ.
22 สภาพผ่านการใช้งานก็ใช้สายตาเพ่งเล็งดูด้วย FC ฮะเหรียญละ25 บาทเท่านั้นเอง ใครมีนะฮะไม่ผ่านการใช้งานป.ปลารับซื้อเหรียญละ40 บาทนะเนี่ยนะถ้าผ่านการใช้งานแล้วก็รู้ๆกันอยู่โอเคไหมฮะเหรียญละ25 บาทเท่านั้นเองเอาป.ปลาขายออกผ่านการใช้งาน หลังจากนั้น FC ฮะเป็นเหรียญ10 บาทนิกเกิลที่ระลึกสภาพสวยงามฮะมีทั้งบ้านเล็กแล้วก็บ้านใหญ่ บ้านเล็กบ้านใหญ่ FC ฮะจะผลิตออกมาเป็นเหรียญที่ระลึก ราคาไม่สูงนะก็มี10 บาทนิกเกิลนี่แหละนะบ้านเล็กบ้านใหญ่หลังจากนั้นก็จะมี2 บาทที่ลึกบ้านเล็กบ้านใหญ่เห็นไหมฮะโอเคเนาะมารันมาดู10 บาทที่ลึกบ้านเล็กบ้านใหญ่ FC ฮะสภาพสวยงามกันเลยทีเดียว เหรียญละ120 บาท120 บาท FC ฮะถือว่าราคายังไม่แพงนะยังพอที่จะไปต่อกันได้ FC ฮะนะเหรียญละ120 บาทฝากเตือนนักสะสมนะเห็นป.ปลาขายออก120 บาทแล้วอย่านิดหนึ่งนะเพราะตรงนี้ป.ปลาเจอการขายออกจริงๆกับราคารับเข้ามาค่อนข้างแพง หลายคนหลายท่านเพราะก็ยังถือกันอยู่เพราะยอดจำนวนการผลิตหลายแสนเหรียญอย่างเงี้ยบางคนบางท่านก็จะมาขอแอดมินเห็นป.ปลาขายออกยกตัวอย่างก่อนเนาะไม่ว่าใครนะฮะอันนี้พูดถึงวันนี้ต่อไปเนาะก็จะมาขอแอดมินแบบเห็นป.ปลาขายออกเหรียญ120เนี่ยมาขอ100แบบเนี้ยคือ120ป.ปลาไม่รู้ป.ปลาจะขายได้ไหมฉะนั้นการรับซื้อเข้าก็ต้องอยู่ที่ระดับ 50-60 บาทนะเวลาป.ปลารับมาแพงป.ปลาเสนอขายแพงไปอีกแล้วนักสะสมเนี่ยเขาจะยอมรับได้ไหม FC นะทีนี้คนขายเหรียญอันนี้พูดแบบหัวเราะนะคนขายเหรียญก็พยายามจะดันเหรียญให้ใกล้โอ้โห FC ป.ปลาหักค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรป.ปลาไม่เหลือจริงๆนะฮะจะได้กำไรเหรียญละ10 บาท5 บาทอย่างเงี้ย เนาะถ้าอยากให้เห็นป.ปลาได้รับซื้อเหรียญของท่านแพงกว่าท้องตลาดเหรียญบ้านเราป.ปลาใช้คำว่าท้องตลาดนะฮะก็ นะให้เป็นไปตามเงื่อนไขของแอดมินบ้างเพราะว่าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาหลายแสนเหรียญนะโอเคเนาะจะไปต่อรองราคาเหรียญกันก็ขอให้เป็นเหรียญ5 บาทปี46ฮะนะเหรียญ10 บาทปี31อะไรประมาณนั้นโอเคเนาะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมและผลิตน้อยจะผลิตน้อยหายาก FC ฮะโอเคนะฮะวันนี้ป.ปลาดูเหมือนจะพูดค่อนข้างจะตึงๆใช่ไหมใช่ฮะป.ปลายอมรับโอเคเนาะแต่ก็ลองไปคุยกับแอดมินเอาใหม่หลังจากนั้นมาดูเหรียญละ320 บาท FC ฮะถ้าสวยสุดราคาก็แพงกว่านี้นะ สมเด็จย่า ใครอยากได้ฮะทีนี้ราคาหน้าเหรียญ10 บาทถ้า84พรรษาถ้าเป็น5 บาทราคาจะไม่ค่อยสูงแต่ถ้าเป็น10 บาทเนี่ยนี่ไม่ใช่ขั้นเทพนะฮะเหรียญนี้320 บาท เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมกันเลยทีเดียวสำหรับเหรียญของสมเด็จย่า84พรรษาใช่ไหมน่าจะใช่เนาะอันนี้10 บาทนิกเกิลนะฮะจะมี5 บาทนิกเกิลเขาจะผลิตมากกว่านี้แล้วเขาจะราคาไม่สูงเท่านี้โอเคนะฮะเหรียญนี้320 บาทเท่านั้นเองโอเคเนาะหลังจากนั้นมาดูเหรียญออมสินฮะ FC ฮะสภาพนี่ถือว่าติดแชมป์เลยนะติดแชมป์เลยเหรียญละ150 บาทเท่านั้นเองใครอยากได้ฮะนี่คือเหรียญ10 บาท2สีออมสินที่ระลึก FC ฮะ2เหรียญนี้เหรียญละ150 บาทน่าเก็บสะสมมากๆ FC ฮะเนาะอ่ะจบละหลังจากนั้นมาดูเนี่ย FC หากสภาพไม่สวยนะ เนี่ยใครอยากได้ฮะเหรียญละ180 บาทนะสภาพเขาหย่อนกว่าปะป๊าก็เลยใช้คำว่าสภาพไม่สวยเห็นกันแบบชัดเจนโอเคเนาะสีผิวแตกต่างกันเลยนะ อ่ะเหรียญละ180 บาทสำหรับ10 บาทคุธนาคารไทยแห่งแรกนะเขาก็จะเป็นสภาพผิวที่ด้อยกว่าหลังจากนั้นมาดูฮะสภาพผิวสวยงามนะสำหรับ10 บาทเอเปกเหรียญนี้230 บาทฮะสภาพเขาสวยเลยเห็นไหมฮะโอเคเนาะ อ่ะ210 บาทสำหรับเอเปก ไอ้230 บาท FC ฮะสำหรับ เอเปกไม่ตัดคลิปนะฮะเนาะอาศัยแก้ตัวเอา <laughs> มาหลังจากนั้น FC ฮะมาดูเหรียญ100 บาทที่เหลือจำนวนการผลิตไม่ถึง 200,000 เหรียญนะใครอยากได้ฮะทางด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าแบบนี้สภาพไม่ถึงกับแชมป์เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่กันมา290 บาท FC ฮะ290 บาทเท่านั้นเองนี่100 บาทที่ระลึกนะฮะหน้าเหรียญ100 บาทเห็นไหมฮะอ่ะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังอ่ะสภาพไม่แชมป์นะ FC นะตอนนี้วุ่นวายสับสนมากเลย FC ฮะตั้งแต่ปะปาทำรายการรับซื้อหลายสภาพเนี่ยนะเพราะว่า ยอมรับเลยนะยอมรับเลยว่าตอนนี้ทางแอดมินก็สับสนปะปาก็ตัดไปเลยว่าแอดมินหลังจากนี้ไปให้รับเหรียญที่เขาผลิตออกมาเยอะ ฉะนั้นให้แอดมินรับเหรียญสภาพตีเป็นผ่านการใช้งานเนี่ยยกตัวอย่างนะราคา5 บาทถ้าไม่ผ่านการใช้งานสูงสุดค่อย10 บาท เดินระหว่างกลางนะดูสภาพเหรียญอย่างนั้นอย่างนี้ให้ตีเป็นเหรียญที่ อยู่ ในสภาพ ล่างเลยนะ ให้อยู่สภาพล่างเลยเพราะว่าตอนนี้ติดขัดปัญหาเรื่องมากๆเลย FC ทางด้านเหรียญมาถึงแล้วนึกออกไหมฮะแล้วปะปาก็นำเสนอก็จะใช้เวลาค่อนข้างมากโอเคไหมฮะหลายๆอย่างเลยตอนนี้ทุ่มทุนน่าดูเลย <laughs> โอเคเนาะมา จบตรงนี้แล้วใช่ไหมมาหลังจากนั้น FC ฮะไม่ต้องอะไรมากมายเลยวันนี้ปอปานำมาให้ครบชุด สำหรับเหรียญ50 บาทนิกเกิล มากันแบบครบชุด12 วาระเลย FC ปอปาจะสโลภาพให้ดูนะฮะเนี่ยเอาปอปามาให้ครบชุดเลยเรียงครบทุกวาระ12 วาระ50 บาทนิกเกิล อ่ะถ้าบอกกันแล้วก็เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะแต่สภาพสวยสุดเลยก็จะเป็นเหรียญนี้ FC ดูเอานะฮะแต่บอกก่อนนะฮะไม่ผ่านการใช้งานนะฮะนะอ่ะใครอยากได้ฮะง่ายๆว่าเป็นสภาพคละใน FC ฮะถึงจะไม่ผ่านการใช้งานก็ต้องบอก FC ไปว่าเป็นสภาพคละนะถ้าสภาพสวยสุดนี่ก็หลายพันกันเลยทีเดียวนะที่จริงเหรียญรุ่นเนี้ยราคาจะต้องสูงลิบเลยแต่ว่าสมัยก่อนก็คงที่ว่ามีแค่12 วาระอะไรประมาณเนี้ยยังหาง่ายนะพูดถึงราคา50 บาทที่เรียกปัจจุบันนะเนี่ยราคาเนี่ย จะดูแล้วแทบจะไม่สูงอะ FC นะโอเคไหมอะเรารู้กันแล้วเนาะก็ง่ายๆมา1ชุดนะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 วาระครบชุด10ครบ12 วาระ FC ฮะ50 บาทนิกเกิลที่ระลึกใครอยากได้ฮะชุดนี้ ไม่มีกันมาบ่อยกว่าจะครบชุดนะปอปาจะลองขายดูช่วงนี้เข้ามาช่องของปอปาเยอะเลยนะปอปาพอดีเอา มาได้1ชุดก็ใครอยากได้ 2,700 ฮะ 2,700 บาทน่าเก็บสะสมนะเผื่อว่าใครบางคนบางท่านนะฮะนะยึดธุรกิจอื่นทำงานอย่างอื่นแล้วไม่มีโอกาสที่จะไปเดินตลาดเหรียญเพื่อจะไปหาเหรียญอย่างที่ตัวเองอยากได้ครบชุดแบบนี้ปอปามีมาให้นะราคาก็ไม่ได้สูงเกินท้องตลาดสักเท่าไหร่นะก็ใกล้เคียงกันเลยต่ำกว่าบางพื้นที่ด้วยราคานี้ FC ฮะก็จะมีกันตั้งแต่ 4,000 3,500 2,900 2,800 2,700 ไล่ลงด้วยอาจจะดูอยู่ที่จังหวะและเวลาฮะนะก็อาจจะมีต่ำกว่านั้นไหมต่ำกว่านี้ไหมก็มาว่ากันนะ โอเคฮะชุดนี้ 2,700 จบเนาะใครอยากได้รีบไลน์เข้ามานะฮะมีกันแค่ชุดเดียวโอเคนะฮะอ่ะหลังจากนั้นเราเริ่มลงมาดู เหรียญชุด FC ฮะนี่คือ10 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 เนื้อทองเหลืองและ10 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 เช่นเดียวกันนะก็ผลิตออกมามี2เนื้อโลหะใครอยากได้ฮะเป็นสภาพผ่านการใช้งานน้อยบวกเก่าเก็บนะ เหรียญดูเอา FC ฮะถึงจะติดความมืดของแสงสว่างแต่ก็พอมองออกใช่ไหมเนี่ยเอาเหลือกันแค่2ชุดนะเมื่อไหร่จะเข้ามาค่อยมาจัดกันใหม่วันนี้ก็จบ2ชุดนี้แล้วก็น่าจะหมดกันไปก่อนฉะนั้นใครอยากได้ไปเก็บก่อนที่ปปาจะ สรรหามาได้วันไหนปปาไม่มั่นใจชุดละ100 บาทเท่านั้นเองมีกันแค่2ชุด FC ฮะมาหลังจากนั้นลันมาดูเป็นชุดเล็ก FC ฮะชุดกลางก็แล้วกันถ้าชุดเล็กก็จะเป็น1สตางค์5สตางค์และ10สตางค์เนื้ออลูมิเนียมใช่ไหมวันนี้เรามาจัดชุดกลางฮะเพิ่มเติมไปก็เป็นเหรียญ25สตางค์50สตางค์1บาทแล้วก็มาจบที่2บาทชุดนี้150บาทเท่านั้นเองไม่ผ่านการใช้งานนี่คือเหรียญชุดกาญจนาภิเษกเนาะ1สตางค์5สตางค์10สตางค์25สตางค์50สตางค์1บาทสิ้นสุดที่2บาท ที่ระลึกกาญจนาภิเษก อันนี้เรามีกันแค่ชุดเดียวเพราะเหรียญหมดละกว่าจะมาครบชุดนะค่อนข้างจะยากเหมือนกัน FC นะก็ประมาณนี้แหละอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่มีเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะแต่เหรียญก็เข้ามากันเรื่อยๆโอเคเนาะเรามาดูเหรียญนะ130 บาท FC ฮะเนี่ยนะ130 บาทเท่านั้นเองเหรียญเนี่ย FC ปปาบอกเลยนะที่ปปาทำราคาสูงสุดไป180 บาทเนี่ยตอนนี้มาระยะหลังแอดมินก็เลยรับค่อนข้างจะแพงเข้ามานะ มันก็เสี่ยงขายออกใน FC ไม่ใช่ว่าจะขายได้เลยนึกออกไหมฮะแต่คนหานะหาง่ายเพราะเขาผลิตออกมาต้อง5ละ500,000เหรียญอย่างเงี้ยแต่ว่าทางช่องเราแบ่งปันราคาหลักๆอยู่ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะฮะนักสะสมเนี่ยเขา ก็ได้กันไปบ้างแล้วเหรียญที่ว่า ปอปารับซื้อ100จริงๆเนี่ยก็คือเหรียญสภาพนี้นึกออกไหมฮะนะสภาพนี้ปอปาไม่ได้รับเหรียญนิกเกิล ไม่ผ่านการใช้งานน้ำลุงจับนะฮะเหรียญแบบนี้ปอปาบอกเลยนะแจ้งแอดมินไปแล้วรับซื้อสภาพเดียวนะ จำไว้นะฮะ FC เนาะไปจับเหรียญเวลาไปจับเหรียญจะได้มาจับเหรียญถูกแล้วมาขายปอปาไม่ขาดทุนแล้วปอปาเองแม่แอดมินจะได้ไม่ต้องเกรงด้วยทางด้านราคาอ้าวดูเอานะฮะถ้าอย่างเนี้ยปอปาอย่างเนี้ยปอปารับซื้อ100ถ้าอย่างเงี้ย ไม่กี่สิบเองนะฮะ FC นะเข้าใจปอปานี่นะปอปามานำเสนอแบ่งเนี่ยปอปาบอกเลยนะไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะทำอะไรที่เกินตลาดเหรียญเขาทำปอปาเข้าใจนะฮะปอปามาทำหลายสภาพนี้อันนี้พูดตรงๆนะเกินที่ตลาดเหรียญเขาทำไปแล้วแต่ FC ต้องเข้าใจนะปอปาจะตัดราคาก็คือตัดเลยเพราะว่าเหรียญนี่ที่ปอปามาทำสภาพสีผิวสวยแยกออกเนี่ยเป็นเหรียญที่หนึ่งเลยก็มีการจำนวนการผลิตมากหลายแสนเหรียญถึงล้านเหรียญระดับล้านเหรียญอะไรประมาณนี้ฉะนั้นก็นะเราไปจับเหรียญอย่าไปจับมาแพง FC ฮะนะเพราะว่าเหรียญวงการเขารู้ดีแต่เป็นปอปาเท่านั้นที่เอามาสรรหาขายเหรียญพยายามดันสภาพเหรียญแต่ปอปาบอกเลยนะว่า ใครเขาก็ค่อนข้างจะมีใครเขาก็ค่อนข้างจะมีนะ ฉะนั้นก็ต้องระวังด้วยต่อไปแอดมินก็จะรับกันแค่2สภาพ นะเหรียญในหาง่ายเนี่ยจะให้ปอปาดันหลายสภาพจริงๆโดยหมดเลยเงื่อนไขปอปาที่ปอปาก็รู้สึกแย่เหมือนกันไปไม่ได้จริงๆ FC นะน้ำลุงจับก็บอกเหรียญละกี่บาทแอดมินเขาก็บอกไปเลยนะฮะพอมาถึงน้ำทองจับก็ว่ากันไปเลยหรือใครที่มั่นใจว่าเป็นน้ำทองจะไม่ให้แอดมินประเมินราคาเต็มที่นะบอกว่าให้ถึงมือต่อไปปอปาจะมาตรวจเช็คสภาพเหรียญเองแล้วนะฮะนะโอเคไหมคือถ้าปอปาอยู่ไม่ได้ท่านก็จะได้เงินจากปอปาเท่าที่ขายมาเท่านั้นเองถ้าปอปาไม่ไหวปอปาก็ต้องยุติรายการนี้ออกไปใช่ไหมฮะ ใช่ไหมท่านก็จะจบ ปอปาก็ยังไม่มี การตลาดเหรียญไหนเขามารับแบบมั่วๆแบบปอปา <laughs> นึกออกไหมฮะเรามั่วเราแบ่งปันได้คือปอปาน่ะสนับสนุนให้ FC ได้ถือเหรียญใหม่ไว้หลายปีดีดักได้ขายนึกออกไหมฮะได้ขายราคาสูงกว่าสภาพเดียวไงแต่ท้ายที่สุดแล้วแอดมินก็ต้องมารับงานแบบว่ามาตรวจเช็คสภาพเหรียญผ่านการใช้งาน 100,000 500,000 เหรียญ 600,000 เหรียญอย่างเงี้ยมาตรวจเช็คจึงต้องกินเวลาช่องของปอปาไปเยอะมากปอปาก็บอกเอางี้น้ำลุงจับนะเก่าเก็บรับเหรียญแล้วยกตัวอย่างนะเหรียญละ1 บาทถ้าหากเป็นสภาพแชมป์รับเหรียญละ5 บาทก็บอกเจ้าของเหรียญเข้าไปอย่างนั้นเลยนะอย่าอ้ำอึ้งถ้าแอดมินอ้ำอึ้งแล้วจะเกิดปัญหาตรงนี้แหละ FC โอเคเนาะวันนี้ปอปาอาจจะพูดมากเพราะหลายวันแล้วแอดมินรับงานเข้ามา FC ฮะโอ้ยต้องยอมรับนะนี่500,000 เหรียญอันนั้น1 ล้านเหรียญนี่300,000 เหรียญอย่างเงี้ยนะ โอเคไหมเข้าใจปอปาเนาะปอปาอยู่ได้ท่านก็ได้ขายเหรียญแพงกว่าที่ท่านเก็บไว้หลายปีอะไรประมาณนี้บางอย่างก็ต้องไปอารมณ์อร่วยกันหลังจากนั้นมาดูเหรียญละ200วันนี้พูดมาก FC ฮะถ้าปอปาไม่มาพูดตรงนี้แอดมินเขาก็อาจจะไม่ได้ระบายอาจจะไม่ได้อธิบายไปไงนะ จบละเหรียญละ130 บาทเท่านั้นเอง นะ130 บาทโอเคเนาะนี่คือเหรียญ5 บาทที่ลึกนะเป็นตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่2แต่ว่าจำนวนการผลิตเขาค่อนข้างเยอะปอปาก็เสี่ยงแบ่งปันไปโอเคนะฮะหลังจากนั้นมาดูเหรียญโบราณฮะเหรียญนี้เป็นเหรียญสมัยรัชกาลที่5เหรียญทองแดงอัด ตาจอ ตาพระบรมรูปพระสยามเทวาธิราช เหรียญนี้ก็มีตำหนิเล็กน้อย FC ฮะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะใครอยากได้ฮะเหรียญนี้200 บาทเท่านั้นเองนะด้านหน้าเป็นตาพระบรมรูปของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่5 200 บาทไม่แพง FC ฮะนะก็ตามสภาพกันไปก่อนถ้าสวยสุดเนี่ยรู้สึกว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันนะหลังจากนั้นมาดูเหรียญสมัยรัชกาลที่8เป็นสตางค์รู FC ฮะเหรียญนี้ผ่านการใช้งานน้อยภาพยังคมชัด นะแทบจะบอกว่าเหรียญเก่าเก็บเกือบจะได้เลยนะ แล้วเราลองมาดูเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานทั้ง3เหรียญนี้เป็นเหรียญสตางค์รูสมัยรัชกาลที่8ปี24841สตางค์ทองแดงอยู่ในชุด สตางค์ปีพ.ศ. 2484นั่นแหละเป็นเนื้อเงินนะอย่าง5สตางค์กับ10สตางค์แล้วก็20สตางค์ใช่ไหมแต่เหรียญแรกเลยเป็น1สตางค์นี่เขาเป็นเนื้อทองแดงนะดูเอา FC ฮะดูนะอันนี้ไม่ผ่านการใช้งาน นะมีอยู่2เหรียญทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแล้วอันนี้เป็นผ่านการใช้งานแต่ลวดลายคมชัดFC ฮะเหรียญนี้เหรียญละ50บาทถ้าเก่ากว่านี้ราคาตกกว่านี้นะฮะนะว่าปาเห็นว่าเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญค่อนข้างจะคมชัดอยู่นึกออกไหมฮะถ้าเลือนๆไปหมดแล้วเนี่ยราคาก็จะต่ำลิบลงไปเลยต่ำสุดลงไปเลยเหรียญนี้ปาขอเหรียญละ50บาทแต่ตรงนี้ไม่ผ่านการใช้งาน บางคนบางท่านอาจยังไม่มีนะก็เหรียญละ150บาทปากำลังเปิดตัวละเหรียญสตางค์รูนะ เหรียญสตางค์รูเดี๋ยวค่อยเอาให้จบเลย FC ฮะเอาชุดนี้ปาให้ไป250บาทฮะเป็นเหรียญกระสาบ สตางค์รุ่นแรกสมัยรัชกาลที่9 5สตางค์ดีบุกแล้วก็5สตางค์ทองเหลืองปี2493ใช่ไหมเนาะชุดนี้ให้ไปก่อนฮะ250 บาทปาให้ไปชุดเดียวนะโอเคไหม ปื๊ดไม่ผ่านการใช้งานฮะหลังจากนั้นมาปิดท้ายรายการด้วยของทีปังกร FC ฮะพระเจ้าหลานเธอองค์ทีปังกรเนาะเหรียญนี้300บาท FC ฮะตามสภาพผิวเหรียญด้วยโอเคเนาะมา FC ฮะเดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายวันนี้ขอเวลานอกค่อนข้างเยอะใช่ไหมเพราะพูดแทนแอดมินไปแล้วเพราะว่าปาเกรงว่านานไปเดี๋ยวนักสะสมจะไปจับเหรียญมาเห็นว่าแอดมินรับลายสภาพยังย้ำอยู่นะฮะก็เลยไปจับมาจากนี้ไปปาให้แค่2สภาพนะฮะเพราะนานไปแอดมินจะรับงานไม่ไหวนะรับงานท่านเดียวใช้เวลาคุยถึง2ชั่วโมงบ้าง3ชั่วโมงบ้างอันนี้ปาเปรียบเทียบนะฮะเวลาแอดมินทำงานมีไม่กี่ชั่วโมงฉะนั้นปาบอกว่าให้ราคาเข้าไปอย่างนั้นแล้วไปขอให้แอดมินไปประเมินราคาเหรียญท่านใหม่เพราะว่านักสะสมที่เข้ามาเนี่ยเขาจะตกค้างนะก็ให้ละสองราคาอย่างนั้นไปแล้วเดี๋ยววันหน้าก็จะเข้าใจไปเองนะปาจะขายออกเท่าไหร่ไม่รู้ปาขายได้จริงไหมนึกออกไหมฮะนะก็ทางนั้นทางนี้ราคาที่รับซื้อก็ไม่ต่ำกว่าท้องตลาดอยู่แล้วฉะนั้นก็บอกให้แอดมินรับ2สภาพสูงสุดและเริ่มต้นเท่านั้นเองโอเคเนาะปาฝากขอบคุณบรรดาชาวนักสะสมทุกคนทุกท่านนะฮะที่ ให้เกียรติติดตามรับชมช่องของป.ปลาให้การสนับสนุนช่องของป.ปลาไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อเหรียญแล้วก็ผู้จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญรวมไปถึงผู้มาชมข้อความบันเทิงศึกษาหาความรู้นักสะสมที่เข้าไปคอมเมนต์จองเหรียญ FC ฮะนะถ้าอยากซื้อและขายเหรียญเห็นไหมฮะป.ปลาขึ้นไลน์ช่องทางการติดต่อเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปจับจองเหรียญผ่านทางคอมเมนต์ได้ป.ปลาก็ฝากขอบคุณนะฮะเราค่อยๆเรียนรู้กันไปโอเคเนาะ ก็ตอนนี้ป.ปลากำลังจะขยับขึ้นไปถึงเหรียญโบราณแบบจะชัดเจนแล้วนะป.ปลาจะไปทางสตางค์รูก่อนจะเริ่มไปถึงสตางค์รูและ FC ฮะเป็น 10 นาฬิกาจะเป็นเหรียญโบราณไล่ไปตั้งแต่รัชกาลที่ 5 นึกออกไหมฮะรัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 6 รัชกาลที่ 7 จะให้จบถึงรัชกาลที่ 8 เลยสำหรับเหรียญสตางค์รูนะจะตั้งเป็นป.ปลาพาดูเหรียญโบราณ EP ที่ 1 ก็ออกไปวันนี้ FC ฮะทุกวันทุกวันถ้าหากป.ปลามีเวลาฮะเวลา 10 นาฬิกาโอเคเนาะคอยติดตามเหรียญสตางค์รูพร้อมกับจำนวนการ ราคาของเหรียญจำนวนการเหรียญไม่ชัดเจนเนาะวันนี้พูดมากจัดเลยนะเป็นเรื่องธรรมดาป.ปลาขอเรา FC เนาะป.ปลาไม่ค่อยจะมีเวลาเข้ามาบรรยายเรื่องสภาพผิวเหรียญแล้วก็จำนวนการผลิตเหรียญก็ เข้าใจง่าย FC ช่องของป.ปลาเข้าใจง่ายแล้วแหละฝากขอบคุณจริงๆเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ยาวเลยเกือบครึ่งชั่วโมง FC ยิ่งกว่าไลฟ์สดอีก <laughs> คลิปนี้สวัสดีครับ